เขากำลังพารถถังเดินเล่นฮะ โอ้โห นี่ฮะ ดูเขาตื่นเต้นมากเลยอะ รถถังกับแม่กาลเกตฮะโอ้โห ลุง ลุงเป็นยังไงบ้างเดินวันแรกบ่เนี่ย
วันสองครับ
วันนี้วันสองแล้วบ่ โอ้ เพิ่งเห็นครับเราไม่ค่อยได้อยู่ อันนี้วันสองแล้ว รถถัง เดินวันที่สองโอ้โห นี่ฮะ รถถังสู่โลกกว้างนะครับ โอ้ยวิ่ง รถถังเป็นยังไง โอ้โหโอ้โห นี่ฮะเขากำลังพารถถังเดินเล่นฮะ โอ้โห นี่ฮะ ดูเขาตื่นเต้นมากเลยอะ ถังถังถัง ถังเอ้ย ถังเอ้ย โอ้โห ถ้าปล่อยดิถ้าถ้าปล่อยไม่ไม่ผูกเดี๋ยววิ่งเลยใช่ไหมปะปะ โอ้โอ้โอ้ ถ้าปล่อยวิ่งเลยเนี่ยนี่เขาผูกไว้กับแม่เขาแล้ว โอ้โหโอ้โห นี่ครับทุกคนครับ ดูแล้วเขา ตื่นเต้นมากเลยที่เขาได้สู่โลกกว้างเดินเล่น กลางสนาม รอบเย็น โอ้โห เอาแล้วครับเดินแล้วครับเออนอนแล้วโอ้เห็นสนามหญ้านุ่มๆนอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว อ๋อโอ้หอมกินหญ้า โอ้โห โอ้โห นี่ครับ โอ้โห อ๋อเอาน้ำ เอาน้ำมาราด ทำไมต้องเอาน้ำราดครับลุง
มันร้อนครับ
อ๋อเขาเขาร้อนเหรอ ถังถังเข้าน้ำแล้ว เข้าน้ำแล้ว โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวจะของที่หามาทั้งหมด แม่เลี้ยงไว้
อืม อ่ะนี่ครับ ต้องอาบน้ำเย็นให้ครับอากาศร้อน
ให้น้ำเอาไว้ให้ทาค่ะ
โอ้โห
ลูกโป่งเอาใจหลานมากโอ้โหลูกโป่งเอาใจหลานใช่ค่ะเอาเอาน้ำแบบติดมือมาเลยต้องน้ำต้องแช่เย็นด้วยนะคะไว้ราดตัวรถถัง
อือหือ ออกคอกครั้งแรกเนี่ยเขาเขาเป็นยังไงบ้างครับลุง
เขา เราเราสองชั่วโมงก็วิ่งได้เลย
เหรอ
เลยชื่อรถถัง
ไม่ออกคอก
ไม่ถึงไม่ถึงสองไม่
ไม่ถึงสองชั่วโมงเนาะ
ออกคอกครั้งแรกเนี่ยที่ว่าออกมาจากคอกเนี่ย
ถึง
ออกยากครับ
ออกแรกๆอ่ะ
ไม่ไม่ยอมออกเหรอ
เขาไม่ยอมออก
ยากใช
ไม่ยอมออก
่
อืม
เมียกับแม่กาดึงลูก
แม่ก็ไม่กล้าดึงลูก
แต่รอบนี้ก็คือแบบง่ายเนาะไม่เยอะเลย
อ๋อรอบนี้ก็เริ่มปรับตัวได้ละ
สนุกเลย
อ่ะรอบนี้ปรับตัวได้แล้วนะฮะ
หลานชายของลุงโปง ใช่ค่ะหลานชายลุงโปง
กำลังเข้าน้ำ
เดี๋ยวตามใจมากเลยค่ะ เอาน้ำเย็นๆบาดตัวให้หลานเอามาให้หลานเขาบอกพรุ่งนี้ต้องแช่น้ำแพ็คนึง เอาไว้ให้หลาน ติดใจเลย
หมดแล
ตามใจ
้ ว
เก่งมากใช่ ลุงโปงตามใจ
ดูเขาตื่นเต้นนะ
รถพังมากเลย
ดูเขาตื่นเต้นมากเลย
เนี่ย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 
ออกวันแรกเห็น
รอบนี้ทำไม่เล่นตัวค่ะรอบนี้ทำไม่เล่นตัวนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บอกว่าไม่กล้าออกนะครับแม่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่กล้าออกนะ
หายเข็ดแล้ว
หายแล้วเดี๋ยวเขาติดใจเดี๋ยวติดใจดูดิแม่หนูจะไปแล้วแม่ช้าจังเลย
แต่รอบนี้ออกง่าย เดินออกจากคอกได้เลย แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ค่ะตื่นเต้นมากน่ารัก
โอ้โห กำลังใจเต็มล้นวันนี้ผู้คนก็มาให้กำลังใจกัน
เมื่อไหร่จะถึงถึงน้องแฝดโอ้โห
กินยาแล้วเนี่ยกินยาแล้วเนี่ยกินยาแล้วเนี่ย
น้องแฝด อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โหลุงโฟมบอกกิน
เนี่ยกินยาแล้วใจ
อ๋อ
ยา
ดีแล้ว
เริ่มกินหญ้าแล้ว
กินเองแล้วโอ้โหเก่งมาก
ใจดีแล้วใจดีแล้ว
เริ่มกินหญ้าแล้ว
คุณจ๋าใจดีเลยนะกินยาแล้ว
อือหือ โอ้โหเมื่อไหร่ น้องแฝดต้อง อีกนานค่ะอีกนานต้องให้น้องแข็งแรงกว่านี้บันเทิงแน่ๆถ้าน้องแฝด ออก กว่าต้อง
อ่านี่ครับตอนนี้ อ่าเริ่มเอางวงเกี่ยวหญ้าเล่นแล้วนะฮะ
เนี่ยเนี่ย เหลือบ เหลือบกัน
เหลือบตาเพราะว่ามี
ไล่เหลือบให้
ตัดให้หน่อย
อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับพระเนียดคล้องช้างครับ รถถังเดินออกกำลังกายนะครับ
กินนะ
นะ แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ครั้งแรกไม่ยอมออกคอกนะ กว่าจะออกคอกได้ ก็ค่อนข้างทุลักทุเล แต่รอบที่สองออกได้แต่ ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ
เอาอีกรอบไหม
นี่ครับบรรยากาศวันนี้ฮะ
เขาบอกสี่สิบเนี่ยเหรอเมื่อกี้ เขาบอกให้สี่สิบ เขาบอกสี่สิบให้เดินเข้า สองรอบ
เดินโอ้ ก็อย่างที่บอกนะเขาเคยอยู่แต่ในคอกนะครับแต่พอมาออกมาข้างนอกมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขาเนาะ ก็ยังมีความกลัวนะครับแต่ เท่าที่เห็นก็คือเขาเห็นคนรู้จักเห็นควาน นะครับเห็น คุ้นเคยก็ทำให้อาการประหม่าหรือความตื่นกลัวเนี่ยไม่เท่าไหร่ นะครับ ก็ทำให้เขา ไม่ได้ตกใจกลัวเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ มีควานมี ทุกคนช่วยกันดูเนาะทำให้รถถังเนี่ย ตื่นเต้นดีใจกับพื้นที่กว้างนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขานะ เอารถถังสู่โลกกว้างครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ